สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ ค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์กันนะคะ ว่าในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้จะเป็นอย่างไร ค่ะ ชาวราศีกันย์ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม ถึงวันที่ 23 กันยายนนะคะ เราจะแบ่งการทำนายออกเป็น 3 ช่วงนะคะ ช่วงแรกเราจะเป็นการทำนายบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ที่โสดนะคะ หรือว่ามีคนที่คบที่คุยอยู่แหละ แต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะ ค่ะ แล้วก็เป็นคำทำนายสำหรับคนที่มีคนที่คุยนะคะ ตกลงเป็นแฟนกันแล้วสถานะชัดเจนนะคะ ค่ะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่อยู่กันเป็นครอบครัวแล้วนะคะ คนที่แต่งงานแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคนโสดเลยนะคะ ว่าในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้ ชาวราศีกันย์ที่โสดนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ คุณได้ไพ่ราชาถือไม้เท้านะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ แล้วก็ไพ่10ไม้เท้านะคะ เดือนนี้นะคะ จะมีคนเข้ามานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่คุณคุยอยู่แล้วแหละเนาะ ค่ะ เป็นชาวธาตุไฟนะคะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ หรือว่าธนูนะคะ เป็นลักษณะเป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นคนที่ทำงานดีอ่ะ เป็นคนที่มีลักษณะมีความเก่ง มีความเฉลียวฉลาด แต่ว่าค่อนข้างจะใจร้อนเนาะ เป็นลักษณะของชาวธาตุไฟนะคะ ค่ะ แล้วก็เดือนนี้นะคะ ชาวราศีกันย์ที่โสด น่าจะมีคนเข้ามา เหมือนคุณน่าจะตกลงคบกับใครแล้วแหละเนาะ คนที่เข้ามาแบบไม่คาดฝันน่ะ ค่อนข้างดีอ่ะนะ สำหรับชาวราศีกันย์นะคะ มาน่าจะขอคุณเป็นแฟนเลยนะคนเนี้ยเนาะ เข้ามาแบบว่าคุณไม่คาดคิดว่าคุณจะเจอคนที่ดีขนาดนี้ คุณน่าจะตกลงคบกันนะคะ แต่คุณก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เหนื่อยเหลือเกินนะคะ สำหรับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เหมือนว่าคุณแบกอะไรไว้หลายๆอย่างในความรู้สึกของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะหนักใจนะคะ แต่ว่าคนที่เข้ามาก็ดีนะ เอาเดี๋ยวมาดูไพ่คำแนะนำนะคะ สำหรับชาวราศีกันย์นะคะ ค่ะ คุณได้ไพ่ราชินีถือไม้เท้านะคะ คือคุณน่าจะเป็นคนที่เป็นลักษณะแบบ ค่อนข้างที่ คุณจะเป็นคนที่มีความมั่นใจนะความเก่งนะคะ ทีเนี้ยมันทำให้คุณคบกับคนยากเหมือนกันแหละนะ ชาวราศีกันย์นะคะ ไพ่ก็บอกว่าถ้าคุณจะคบกับใครอ่ะ มันก็คงไม่ถูกใจคุณแบบ 100% เนาะ ก็คือให้คุณลองตัดสินใจดูนะคะ แล้วก็ บางเรื่องคุณอาจจะต้องเหมือนละทิ้งอะเนาะ ต้องแบบไม่ใส่ใจ แต่ว่า แล้วก็อย่าใจร้อนนะคะ ถ้าจะคบกับใครก็ค่อยๆดูไปนะคะ ไอ้สิ่งที่คุณรับไม่ได้หรือว่าคุณไม่ค่อยชอบเนี่ย คุณต้องลองคิดว่าถ้าคุณคบไปจริงๆแล้วอะค่ะนะคะ คุณโอเคไหมนะคะ แต่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะ คุณก็ปล่อยทิ้งไปนะคะ ถ้ามันไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะมีปัญหาในอนาคตเนาะค่ะ จบคำทำนายนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ที่โสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าคนที่มีแฟนแล้วนะคะ เดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ คุณได้ไพ่1ดาบค่ะ ไพ่ราชินีถือเหรียญค่ะ แล้วก็ไพ่6ดาบค่ะ เหมือนว่าชาวราศีกันย์นะคะ กับคู่ของคุณน่ะ คุณจะผ่านเรื่องราวบางอย่างนะคะ หรือว่าต่อสู้กับอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างจนคุณมาคบกันนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณเหมือนเดือนนี้อาจจะดูนิ่งๆเนาะ อาจจะไม่ได้พัฒนามากมายนะคะ แต่ว่า ก็มีการเอาใจใส่ดูอยู่นะคะ เหมือนตัวคุณน่ะก็เฝ้ามองว่ามันจะไปทางไหน แต่ก็ยังไม่ได้คำตอบนะคะ สิ่งที่รอคอยอยู่นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอย เดือนนี้ยังไม่ได้คำตอบนะคะ ยังไม่ถึงเวลานะคะ ต้องรอไปอีกหน่อยนะคะ ค่ะ อาจจะเป็นเดือนต่อต่อไปนะคะ แต่ยังไม่ใช่เดือนนี้นะคะ ชาวราศีกันย์ค่ะ แล้วก็เดือนนี้น่าจะมีผู้หญิงนะคะ เข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะคะ เป็นผู้หญิงชาวธาตุดินนะคะ ราศีมังกรนะคะ กันนะคะ หรือว่าพฤษภนะคะ ค่ะ เข้ามามีอิทธิพลกับความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้นะคะ เป็นลักษณะของคนที่นิ่งๆนะคะ หรืออาจจะเป็น คนที่ หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของคุณเองก็ได้เนาะสำหรับเดือนนี้ที่คุณค่อนข้างที่จะนิ่งนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะ ได้ไพ่ใบเดียวกันนะคะ <laughs> เป็นไพ่6ดาบนะคะใบเดียวกับใบนี้นะคะ สองใบนี้เป็นใบเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะ6ดาบเหมือนกัน ไพ่จะบอกว่า บางสิ่งที่รอคอยบางสิ่งที่อยากจะรู้นะคะหรือว่าสิ่งที่ต้องการน่ะ มันยังไม่ถึงเวลาค่ะถ้าคุณเร่งเร้าคุณใจร้อนไปนะคุณก็ยังไม่ได้คำตอบนะคะชาวราศีกันย์นะคะให้คุณอดทนนะคะอดทนรอเมื่อถึงเวลานะคะที่เหมาะสม คุณก็จะได้รับคำตอบหรือว่าคุณก็จะรู้เองนะว่าสิ่งที่คุณรอคอยเนี่ยจะสมหวังหรือเปล่านะคะ ค่ะจบคำทำนายสำหรับคนที่มีคนที่คบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะเดือนนี้เป็นอย่างไร ได้ไพ่5ถ้วยค่ะ อัศวินถือเหรียญค่ะ แล้วก็ไพ่9เหรียญนะคะ ชาวราศีกันย์นะคะที่แต่งงานแล้วเนาะ เดือนนี้นะคะบรรยากาศความรักความสัมพันธ์อาจจะดูนิ่งนะคะ ดูนิ่งไปสักหน่อยนะคะอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณต้องเหมือนทำอะไรตามลำพังเยอะนะคะ อาจจะมีบางอย่างเข้ามานะคะมันก็เลยทำให้ชีวิตคู่ก็ดูนิ่งๆเนาะหรือแล้วก็ บางคนน่ะมัวแต่ไปคิดถึงอะไรก็ไม่รู้เนาะเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะเรื่องราวในอดีตแล้วก็เอามานึกย้อนเสียใจคิดกลับไปกลับมานะคะ ก็เลยไม่ก้าวหน้านะคะความสัมพันธ์ปัจจุบันมันก็เลยเหมือนไม่มีการพัฒนานะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าทำอะไรคนเดียวคิดอะไรคนเดียวแบบเนี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นเอาตัวเองออกมาจากอดีตนะคะแล้วก็ก้าวไปกับปัจจุบันนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวเพราะตอนนี้คุณก็ไม่ได้ตัวคนเดียวเนาะคุณมีครอบครัวแล้วอะค่ะแต่คุณจะมาใช้ชีวิตแบบคนเดียวนะคะมันก็ไม่ถูกนะคะแล้วก็เดือนนี้คนที่จะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะคะเป็นชาวธาตุดินนะคะ เป็นผู้ชายที่เป็นชาวธาตุดิน ธาตุดินก็คือท่านที่เกิดในราศีพฤษภราศีกันย์แล้วก็ราศีมังกรนะคะลักษณะเป็นคนที่มีความนิ่งมีความแบบ สุขุมนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเดือนนี้ไพ่แนะนำอะไรให้ชาวราศีกันย์นะคะ คุณได้ไพ่ Judgment ค่ะ ค่ะ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะไพ่ Judgment บอกว่าจะได้รับคำตอบนะคะ ค่ะ ไพ่คำแนะนำบอกว่าคำตอบมันมีอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นการที่คุณมาคิดเสียใจคิดไปในอดีตมันไม่ใช่นะคะเพราะตอนนี้นะคะมันเป็นเรื่องราวที่เป็นปัจจุบันนะคะสิ่งที่เหมือนในไพ่ Judgment เห็นไหมคะมีการกำเนิดใหม่ก็คือคุณเหมือนกับ ผ่านจุดตรงนั้นมาแล้วนะคะคุณเริ่มต้นใหม่มาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นที่คุณจะต้องมาเสียใจนะคะ ค่ะอะไรที่คุณได้รับคำตอบสิ่งที่คุณอยากรู้นะคะเรื่องราวในชีวิตคุณก็รู้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเดินไปข้างหน้านะคะให้คุณใช้ชีวิตครอบครัวของคุณให้มีความสุขนะคะชาวราศีกันย์เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ สร้างบรรยากาศที่ดีนะคะให้ความ สำคัญกับคู่ของคุณนะคะแล้วก็มอบความรักมอบมิตรภาพมอบความรู้สึกดีๆให้กันในเดือนแห่งความรักนี้นะคะจบคำทำนายนะคะเกี่ยวกับเรื่องบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์นะคะ ค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ